สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนบิวจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยกับหวยลาวนะคะ วันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกสี่ ค่ะ หวยลาววันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สี่ และ หก ค่ะทุกคน มาที่ สอง ตัวเจาะค่ะ หวยลาววันนี้นะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สี่ศูนย์ สี่แปด ค่ะ สี่สอง สี่ห้า หกสาม ค่ะ หกหนึ่ง หกเจ็ด และสุดท้าย หกเก้า ค่ะ เรามาดู สาม ตัวเจาะกันบ้างนะคะ ลาวค่ะ สาม ตัวเจาะตัวแรกค่ะ บิวให้ หนึ่ง สี่ หก ค่ะ ตัวที่สองค่ะ ห้าเก้าหก ค่ะ สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ หวยลาวนี้ก็อย่าพลาดนะคะ บิวให้เข้าบ่อยมากเลยนะคะ หวยลาว ถ้าดูจากคลิปที่ผ่านๆมานะคะ ทุกคน เราจะรู้เลยว่าบิวให้เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย สอง สาม หก ค่ะ งวดนี้อย่าพลาดเลยนะคะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลู่สิบเก้าประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยนะคะ ที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่างค่ะ บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน